สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีสุขุสุคนสุหมองสุบอน
สบายดีป่ะลุง
อะไรสามสาว อันสองสาวเธอมาทำอะไร
ฮัลโหล
ตอนเน็ตเรียกคนบ่ได้ พอตอนนั่งโดยคลิปบ่ได้อ้าว
มีไล่เลย
หากเห็ดเวียกแล้วพี่น้องเอ้ย
อยู่นี่มันเน็ตดี
แต่ว่า หลายสองถ่ายไม่น้องเดินก็เดินบริถ่าย มาถ่ายเอาตอนสองสาวอันแอบอู้งานพี่น้อง
ไม่ได้
บ่รู้เด้อบ่รู้
เราไม่ใช่คนเหนือ <laughs> ก็แล้วเราบ่ได้อู้เราบ่ใจคนเหนือ <laughs>
คนเนื้อนี่อู้อะ
น้องออน เมื่อไหร่จะมีข่าวดีจ๊ะ
บ่มีหรอก สงสัยบ่มี
อาจจะมีเออ รักน้องเยี่ยมว่าซั่นนะ
อ้ายน้องเยี่ยม แอบคุยกับใคร
โอ้ FC คอมเมนต์ว่ารักน้องเยี่ยมว่าดีใจเด้อจ้ะ
แม่นติ
เออให้เบิ่งอย่างนี้ได้เลย
อ่านคอมเมนต์ให้ฟังหน่อยดูเป็นจังใด พี่น้องเวลาคอมเมนต์มาคอมเมนต์ได้ถูกใจอัน อาการของนางก็สิประมาณนี้ <laughs> อ่านดังๆดู อ่านดังๆอ่านดังๆให้ฮู้แน่
สบายดีน้องเยี่ยมคนเก่ง
นี่ น้องออนเด้อจ้ะ บ่มีว่าหักน้องออนเลย มีแต่เกลียดน้องออน <laughs> ขอบคุณนะคะ คอมเมนต์มาเยอะๆว่าเกลียดน้องออน
แรกวันนี้น้องเยี่ยมสมชื่อจริงๆเลยจ้ะ
เยี่ยมสมชื่อบ่เออเมื่อคืนน้องเยี่ยมได้ถ่ายเยอะอันถ่ายขนมนะ
เออบริถ่าย
ไม่ได้ถ่ายเลย
แม่บริถ่ายไปลุงเลย
เอออันข้าวต้มตัดอ่ะข้าวตัดเลยนาง
จะกินเลย
ข้าวตัดแล้วอะไรติดฟัน ดำๆกินข้าว <coughs> กินข้าวหักกะยา ไปสิชวนน้องๆไปบ้านโพนพี่น้องเอ้ย
อยากกินเลยนะ
เอ้ยอยากไปบ้านโพน
อยากกินเฟอ
จะไปกัน
ไปเนาะเห็นยังแล้ว หลุดไปปะ กับน้องเยี่ยม <laughs> หลุดเอ้ยไปบ่ฮอด <laughs> หลุดอีห่าง
อยากกินเฟอ
บ้านนี่เอ้ยก็กิน
บ่ได้กิน พาน่ะไปส่งเคยมาไปเฮ็ดเวียกอยู่ทำแล้วก็เมื่อเลยนอน
เธออย่ามาคำเมื่อ3-4 โมงเธอก็เมื่อแหละสั้นพี่
5 โมง
อันนี้จะว่าทุ่มหนึ่งกี่เมื่อสั่น
จนน้องเยี่ยมมาแต่อาบน้ำฉันจังในเมื่อ ฉันหายอันขนมกับน้องเยี่ยมจักปิดกับน้องเยี่ยม
ฮะ สี่ปิด
สี่ปิดนะจ๊ะ สี่ปิดโอ้ย
แล้วงานนี่สงสัยสิไปเพิ่มยามตะเม็นเข้าไปล่ะ
เอาปานนันติ เอื่อยนั้นกินข้าวบ่แซ่บกับบ่กล้าสีด เอื่อยยันกินแซ่บแล้วยันอ้วน
อ้วนคือว่าแหละ
เอ้ยอ้วนอยู่ซะ ในสายตาชุมเธอน่ะ
ก็บ่อ้วนนะ
อ้วนอยู่ เอ้ยอ้วนแห้งขนาด มีคอมเมนต์หนึ่งเอ้ยถึงใจเป็นน้องเดือนแห้งพี่น้องเลย
ว่า
ลูกสองน่ะยังหุ่นดีอยู่สัตว์ <laughs> มีลูกมีผัวเลยยังหุ่นดีอยู่สัตว์ว้าขอบคุณหลายๆนะเจ้า
ตอน90พุ่นจังอ้วน
แบบว่า
เขาบ่แล้วเขาว่าบ่อ้วนเขาว่ามีน้ำมีนวล
โอ้แสดงว่าสมัยน้องเดือนนี่มีน้ำมีนวล
แม่น
โอ้ย เป็นคำพูดที่ถูกใจพี่มากเดี๋ยวพี่เลี้ยงก๋วยเตี๋ยว
ถ้าสิจื้อไว้นะเยี่ยม แห้งกะยา
รอก่อนนะจ๊ะ วันนี้วันอาทิตย์ น้ำมันรถก็ไม่มี
ทำกับที่สีแดงที่ใช้บนเมื่อที่ว่าสิสูงใช่ปะจ๊ะ
เอาเดี๋ยวนี้นะซ่อมแม่มาบุญเลยสิขอเงินน้ำลาไปใช้น้ำมันรถ บาจิว่าโอ
ต้องเก่งทุกอย่างบ่
อะไร ต้องเก่งทุกอย่าง แม้แต่ขอเงินแม่ก็ต้องเก่งด้วย
สุดยอดเถอะ
<laughs> สุดยอด ลูกซองนี่ยังขอเงินแม่บ่ บ่แมนฝากเพิ่นไว้ <laughs> ฝากเพิ่นไว้เลยลืมเอาน้ำเพิ่น แต่ซ่อมเพิ่นมา
สงสัยศาสตร์แหละ
คันถือเองน่ะมันเบิดเร็ว มันฝากไว้แล้วใครแน่เอาน้ำลายเธอหน่อย
สงสัยอันศาสตร์ที่แล้วฝากไว้ฝากไว้ศาสตร์ที่ขออย่าง
<laughs> บอกว่าตังไอ้ผู้สาวนี่ไอ้ จัดการเนาะนั่นนั่นนั่นน่ะ
สาวทางใดอีก
ว่าเลยจัดการเป็นตัวอย่าง
ผู้สาวเลยค่ะ ไปจีบสาวให้เบิ่งแหน่ไอ้
ว่าอะไรให้จัดการ มึงอย่าบอกนะขากูสั่น
ไอ้เอาล้อรอพี่น้องเอา
โอ้
เปิดปิดหน้า
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
นะไอ้ผู้สาวเลยค่ะ
อีเหลี่ยมเอ้ยอีเหลี่ยมหยังฮะ
นั่นผู้สาวนะพุ่นนะ
ผู้สาวบ่
อันนี้ร้านอันนี้นั่น
เออ
ร้านเจ้าเอง
ร้านกูเอง
พุ่นผู้สาวนั่น
อันนี้ก็ล้านคือกัน
น่ะมีแต่ลานเบิด
นะ
เข้ากันมาได้
เมียดอกขนาดนั้นน่ะ
<laughs> เสี่ยวร้าน
อีนี่ไผ
นางเยี่ยม
ลูกหัก
ลูกปะปอก
ลูกหักโอ้มันก็ใหญ่บ่ได้มันสู
เอาบ่จือร้านจะเลยไปเห็นบทอื่นไปสิอยากกินร้าน
บ่ นี่ห่ามึงเลย
บ่จือลูกจือร้าน
เขาคือแล้วว่ากินลาดอกสัตว์ แขวกูแห่งกับบ่ดีอยู่กูอยากหยำดอกกูยันแขวกูร้อน
เป็นตาดับไลเฮ้ยบ่จัก นั่นไปจีบผู้สาวอะไรนะ
ผู้สาวทางไหนแหละนานลานอีกแล้วทางนั้นก็ได้
นั่น อยากเป็นล้านอีกเลย
ผู้ใดก็ยังเป็นลาน
จะได้เขาเห็นว่าเจ้าเถาอะไรมาจัก
อย่าดอกงอกกูก็งอกแล้วคนหูดังกูยังงอกเลยเด้อนี่
เออ
แล้วหัวนะเฮ้ย
โอ้ย
บ่เว้าก็บ่ได้หัวคือว่าแหละ
เออ อาสิไปทางใด
กูสิเมื่อก่อนบ่ทันได้อาบเพราะน้ำมาแต่ตี 4พุ
ผู้
มึงเบิ่งดูบัดนี่ โอ้ หอมคือเก่าอยู่ดอกแล้วก็ได้โอ้โตเจ้าของ
เออโอ้ย
ไปก่อนกูสิเมื่อก่อน
เอาแต่สิว่าโอ้ยให้จีบผู้สาวก็บ่จีบอายเฮานี่ โอ้ยพากันจ่องของไผของลาวพี่น้องเอ้ย
ลงคลิป
มีความสุขหลาย น้องคลิป
ตอบเม่นอย่าพะลูกเลย
อ่านให้ฟังแหน่คอมเมนต์ได้ถึงใจแหละความรู้สึกเธอสิเป็นแบบใดหั่นนะ
ที่ไทยไม่มีแบบนี้นะ นะ
บ่มีหยัง
บ่มีอย่าง
หายขนมบ่ <laughs> แล้วคลิปเจ้าเห็นหยังแหละ
แก
เธอตอบนั่นไอ ตอบแต่เธอลงหลุมสิ นี่เธอต้องรูปขึ้นนั่นนี่เดี๋ยวมันก็หายไป วับไปนะ ตอบแล้วก็รูปลงแล้วมันก็หายปั๊บไป
น้องเยี่ยม บ่ลองไปถ่ายบ่าวมิตรเบิ่งแหน่แล้วกะ ลองถามบ่าวมิตร อิหยัง สิตอบบ่
สิตอบบ่ เรื่องน้องเหม็นนะพี่น้องเอ้ย เพิ่นแม่ว่าเพิ่นยังบ่พร้อมแบบคุยกับน้องเยี่ยมหั่นแหละตามความรู้สึกเพิ่นกะ เพิ่นก็บ่ได้ให้บ่ได้เกลียดหยังดอก เฮาก็คิดว่าเพิ่นสิให้เฮาเพราะว่าเฮาก็บ่กล้าถามเพิ่นเมื่อวานนี้นั่งกินข้าวนำกันกะ เว้าหยอกกันไปมานะเพิ่นก็หัวธรรมดาพี่น้องบ่ได้ซีเรียสอิหยังอย่าไปด่าอย่าไปว่าน้องเพิ่นเด้อพี่น้องเพิ่นก็ยังเด็กน้อยเนาะยังบ่ฮู้ว่าสิแสดงอาการออกมาจั่งใดหั้นนะ เวลาเห็นกล้อง เป็นยังเขินๆกันอยู่ บางทีเพิ่นอาจจะรู้สึกผิดบางทีอัน แบบว่าที่อันเฮ็ดกับน้องเยี่ยมเนาะ แต่ก็ยังชิวๆพี่น้องให้เวลาเพิ่นเนาะ เวลาจะรักษาทุกอย่าง เมื่อวานนี้น้องเม็ดใส่เสื้อตัวนี้แหละ แต่มื้อนี้น้องเยี่ยมเป็นคนใส่
เสือบริษัทลูกเลย
<laughs> บาดสิว่าก็แล้วตั้งใจอยากใส่เสื้อคู่แต่มันมาถึงมือกัน <laughs> อาจจะว่าเสื้อบริษักเอามาซักเพื่อนเอื้อยก็ได้ด้วยซักให้
ว่าจะ ไม่ไหวค่ะขนไปขนมา
แต่ แบบอะไรได้ใส่ตะกร้าแกใส่หนาโหลดมาเลย เรื่อยปั่นให้แป๊บเดียว
ดีใจด้วยจ้าหนูเยี่ยมสู้ๆนะลูกขอบคุณค่ะ
นี่
คอมเมนต์
น้องยันอารมณ์ดีตลอดพี่น้องเอ้ย
แม่
ปีหนามาดู สู้ๆ พร้อมกันติล่ะ เรียบร้อย
โอ้ย
นะหักทั้งสองจ้าลาเลยพี่น้องคลิปนี้คลิปหน้าพอกันใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ แม่ น้องเดือนหน่อยเด้อขอบคุณขอบคุณ
ช่องน้องอ้อนนำเด้อปะลุง
ขอบบุญขอบคุณบัสุขูสุขคนที่ขับมาเบิ่งมาติดตามพอกันใหม่คลิปหน้ากับสบายดี